สะเทือนวงการชิปโลกอีกแล้วครับ เพราะ Nvdia เบอร์หนึ่งด้าน AI ตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ใน Intel คู่แข่งตลอดกาลด้วยเงินกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ หรือราว 1.5 แสนล้านบาท นี่คือการอุ้มคู่แข่งหรือจับมือสร้างพันธมิตรใหม่กันแน่ ดีลใหญ่เกิดอะไรขึ้น Nvdia ซื้อหุ้น Intel ที่ราคา 23.28 ดอลลาร์ต่อหุ้น Intel จะนำชิป Nvdia ไปใช้ทั้งใน PC รุ่นใหม่และ Data Center เจนเซ่นหวัง CEO Nvdia พูดชัด นี่คือการผสาน AI บวก Accelerate Computing ของ Nvdia เข้ากับ CPU และระบบ x86 ของ Intel เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมสองจักรวาลเข้าด้วยกัน แล้ว Intel ตอนนี้อยู่จุดไหน อยู่ในจุดที่กำลังเสียส่วนแบ่งการตลาดให้คู่แข่ง อยู่ในจุดที่ชิปใหม่พัฒนาล่าช้า CEO ใหม่ ลิปบูแตน เข้ามาแทนแพทเจลซิงเกอร์ พร้อมยกเครื่องกลยุทธ์ รายได้หลักไม่พอ ต้องขายสินทรัพย์ หาเงินเพื่อพัฒนาชิปขั้นสูง พูดง่ายๆคือ Intel กำลังย่ำแย่ แต่ยังถูกมองว่าเป็นสมบัติชาติอเมริกา ใครร่วมวง Intel บ้าง 1. รัฐบาลสหรัฐ ภายใต้โดนัลด์ทรัมป์ถือหุ้น Intel กว่า 10% SoftBank Group ญี่ปุ่น ลงเงินเพิ่มอีก 2,000 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขสำคัญ มูลค่า Intel 1.16 แสนล้านดอลลาร์ มูลค่า Nvdia กว่า 4 ล้านล้านดอลลาร์ หลังดีลนี้ข่าวออกมา หุ้น Intel พุ่งแรงถึง 26%ก่อนเปิดตลาด อีกด้านหนึ่ง AMD ได้แต้ม ดีล Nvdia กับ Intel ไม่ได้ทำให้ AMD เสียเปรียบ แต่กลับกลายเป็นโอกาสทอง เพราะ TSMC ผู้ผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลก หันมาจัดสรรกำลังการผลิตให้ AMD มากขึ้น โดยเฉพาะ GPU รุ่นใหม่อย่าง MI450 บวกล็อก M8 ที่จะเปิดตัวในปี 2026 คาดว่า TSMC จะผลิต GPU ให้ AMD ราว 2-3 ล้านตัวในปีเดียว แถม AMD ยังได้สิทธิ์ใช้เทคโนโลยี 2 นาโนเมตร ก่อนใครเพื่อนในการผลิตจำนวนมากปี 2026 ทำไม TSMC ถึงหนุน AMD Nvdia อาจโยกการผลิตบางส่วนไปที่ Intel Foundry นั่นทำให้ TSMC มี Capacity ว่าง และเลือกจัดสรรให้ AMD แทน แม้การผสานห่วงโซ่ Nvdia กับ Intel ยังมีอุปสรรคมากมาย แต่ AMD กลับได้กำลังเสริมทันที บทสรุปชิปฝั่งอเมริกา Nvdia และ Intel สร้างพันธมิตร ปกป้องสมบัติชาติ ต้านอิทธิพล AMD AMD และ TSMC ได้กำลังการผลิตเพิ่ม พร้อมหมัดเด็ด MI450 บวกล็อก M8 ศึก AI ชิปยังไม่จบแน่นอน ตอนนี้ AMD กำลังไล่จี้ Nvdia แบบไม่ยอมปล่อย ศึกอีกสมรภูมิ จีน vs Nvdia เมื่อจีนกล้าบอก Nvdia ว่าไม่ต้องขายก็ได้ นี่ไม่ใช่แค่ข่าว Nvdia ถูกแบนในจีน แต่มันคือจุดเปลี่ยนของสงครามชิปโลก ที่อาจกำหนดอนาคตของอุตสาหกรรม AI ทั้งหมด ล่าสุดปักกิ่งสั่งระงับการเข้าถึง GPU ของ Nvdia ทุกรุ่น แม้แต่รุ่น H20 ที่ Nvdia ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับประเทศจีนก็ไม่รอด ทั้งๆที่เคยได้รับไฟเขียวจากฝั่งอเมริกาแล้ว แต่กลับถูกเบรกโดยจีนเองด้วยเหตุผลว่าจีนผลิตเองได้แล้ว ไม่ต้องพึ่ง Nvdia อีกต่อไป จีนมั่นใจขนาดไหนถึงกล้าตัดราชาแห่งชิป AI การตัดสินใจครั้งนี้มาจาก 2 แรงผลักดันใหญ่ 1. จีนเริ่มมั่นใจว่าชิปในประเทศทดแทนได้ หัวเว่ยและไป่ตูเริ่มจับมือผู้พัฒนา LLM และคลาวด์ชั้นนำ รัฐบาลจีนประกาศเพิ่มกำลังผลิตชิป AI ในประเทศขึ้น 3 เท่าในปีหน้า 2. จีนใช้ GPU เป็นเครื่องต่อรองบนโต๊ะเจรจาการค้า การแบนครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องประสิทธิภาพชิป แต่คือการต่อรองเพื่อให้ Nvdia เปิดทางเข้าถึงชิประดับสูงกว่า เช่น H100 หรือ B100 แล้วชิปจีนดีจริงหรือ หัวเว่ยใช้ระบบ Cloud Matrix เชื่อมชิปจำนวนมากทำงานได้ใกล้เคียง Nvdia H20 ไป่ตูใช้สำหรับ LLM ขนาดใหญ่ใน Data Center Alibaba ถูกใช้แทน H20 ในการเทรน LLM ภายในองค์กร แม้ประสิทธิภาพต่อชิปยังต่ำกว่า Nvdia แต่ถ้ารวมกันแล้วบอกเลยว่าเอาอยู่ สรุปศึกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องใครเก่งกว่า แต่คือใครพึ่งใคร Nvdia ไม่ได้แย่ลง แต่จีนไม่อยากพึ่งใคร ยุคต่อไปไม่ได้วัดกันที่ใครผลิตของดีที่สุด แต่จะวัดกันที่ใครพึ่งตัวเองได้มากที่สุด Nvdia ยังโตได้จากฝั่งอเมริกา ยุโรป และเอเชีย แต่ความฝันที่จะครองโลก AI อาจสะดุดถ้าจีนหันหลังให้ถาวร ผู้เล่นจีน เช่น หัวเว่ย ไป่ตู อาลีบาบา จะได้รับอานิสงส์เต็มๆ หากระบบนิเวศชิปภายในประเทศเกิดขึ้นจริง การลงทุนในอนาคตต้องไม่มองแค่ใครแรง แต่ต้องดูว่าใครอยู่รอดได้โดยไม่ต้องพึ่งภายนอก ในสงครามเทคโนโลยี อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ชิปที่แรงที่สุด แต่คือความสามารถในการควบคุมห่วงโซ่ทั้งระบบด้วยตัวเอง